เจริญพร เอา เฮากะใกล้สิฮอดหม่องพักแล้ว เฮาสิไปพักอยู่ผาน้ำย้อย นี่ อันนี้มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้เหี่ย อันนี้ทางเข้ามาเนาะ ลมเย็น มื้ออื่นเฮาก็สิขึ้นทางพี้ ขึ้นไปทุ่งสะงัน อันนี้อยู่พักอยู่นี่ก่อน ผาน้ำย้อย เมื่อยเนาะ ใช้เวลาหลาย เกือบ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมง มื้ออื่นเฮาก็สิไปพี้แหละ สิหาพักแถวนี้เอาเนาะ เพราะว่าบ่กล้าประมาท ว่าช่วงนี้หน้าฝน เฮาเบิ่งในกรมอุตุ เดี๋ยวสิพักแถวนี้ละ โอ้ ฮอดหม่องพักแล้ว นี่ เฮาสิพักหม่องนี้เนาะ ที่จริงกะใจยังอยากไปพักอยู่ห้วย อยู่ห้วยช่วงนี้หน้าฝนเฮา แต่ว่าอยู่พี้มันเป็นน้ำหลาก บางเทื่อประมาทบ่ได้เนาะ มาเบิ่งในกรมอุตุกะวันที่ 28 29 30 ว่าพายุเข้า สิมีฝน แต่ว่าเฮากะอยู่ตามนี้เอา เฮาจะไปเบิ่งห้วยน้ำตก ถ้ามีเหื่อมีแฮงเฮาก็สิไปเบิ่งน้ำตก แต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำ น้ำน้อยเดียว อาจารย์ใหญ่เพิ่นลงอยู่ลุ่มมาเลยเนาะ
ลงทางใดจ้ะ เขาก็ลง
อาจารย์ใหญ่เพิ่นสิลงแถวนี้แหละ หม่องนี้แหละ
บ่ได้ตั้งแคมปิ้งนี่บ่
คันไผกล้าอยู่ถ้วยข้างหน่อย แต่ว่าข้างหน่อยบ่ประมาท ย่านฝนตกน้ำหลากเด้ เพราะว่าเขตนี้น้ำมันหลาย พอตกชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงนี่ โอ้ย บ่เป็นตาอยู่ละ แต่ว่ากันดีกว่าแก้ กันไปแก้ก่อน แล้วก็ไปเบิ่งก่อนเนาะ กะเฮาก็บ่ฟ้าวตัดสินใจดอก ถ้าครูบาอาจารย์เพิ่นพักอยู่พี้หลาย มันก็จำเป็นอยู่ แต่ครูบาอาจารย์ไปพักอยู่ทางลุ่มหลายๆ เสียง โอ้ย ว่าอยู่เทิง โอ้ ก็มีอยู่คนมาพัก เบิ่งแหน่เด้อ นึกเทื่อสิมาพักนำอยู่พี้ โอ้ นี่ วู้ พักซ้าย โอ้ หมากเดื่อหลายเว้ย มีน้ำเนาะ อยู่ลุ่มเนาะ ฮะ พักอยู่ลุ่มบ่ อาจารย์สิเอาใส่เขาหน่อย เขาบ่ย่านฝนนี่ ไม่เอาแค่นี้แหล้วคักอาจารย์ นั่นแหละ โอ้ย น้ำมันมาคราวเดียวเด้อเขาหน่อย อยู่เทิงยังมีหม่องอาบบ่ เออ
อาบกับพอดีอันนี้แหละ พอดีได้อาบอยู่ดอก
โอ้ โอ้ ไม้ล้มทับเนาะแถวนี้ อาบน้ำอยู่นี่บ่ นี่ มีสบู่บ่
นี่เด้ บูในตำนานนะ กานกแก้ว
โอ้ เอาเลยแหละ
มันธรรมดาเด้อ
นี่ น้ำตลอดปีเนาะ เออ
เย็น
เย็นสบายซาวน่า